วันนี้นะคะมีข่าวดีค่ะที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการนำเข้าไฟเซอร์เข้าไทยอีก 20 ล้านโดสนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลล็อตนี้มาจากไหนและในอนาคตไทยจะมีไฟเซอร์เข้ามาอีกหรือเปล่า วันนี้ workpoint Today สรุปให้ฟังค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีกระแสเรียกร้องจากประชาชนค่ะว่าให้นำเอาวัคซีนชนิด mRNA ค่ะ เข้ามาเป็นวัคซีนหลักในประเทศไทยนะคะ ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยมีความคืบหน้าค่ะ เพราะว่าเป็นข่าวดีจริงๆนะคะ เนื่องจากว่าบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัด และ ไบออนเทค นะคะ ประกาศลงนามสัญญาร่วมกันกับกรมควบคุมโรค จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ในการจัดส่งวัคซีนป้องกันโควิด-19 จำนวน 20 ล้านโดสสำหรับปี 2564 ให้กับประเทศไทย โดยมีแผนก็คือจะส่งมอบเข้ามาในไทยเนี่ยช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามรายละเอียดเรื่องของมูลค่าการซื้อขายอาจจะเปิดเผยไม่ได้ แต่มีข้อกำหนดให้เป็นไปตามช่วงเวลาและการส่งมอบและจำนวนโดสที่สั่งค่ะ ทางด้านของนางสาวเดบราไซเฟิร์ตผู้จัดการใหญ่บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยและอินโดไชน่านะคะ กล่าวว่าสัญญานี้เป็นการเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของไฟเซอร์ในการจัดหาวัคซีนที่มีความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด-19 และยังเป็นการเพิ่มการเข้าถึงวัคซีนโควิด-19 ของคนทั่วโลก ก่อนที่จะไปดูเรื่องของการทำสัญญาและการนำเข้านะคะ เราไปดูเรื่องประสิทธิภาพวัคซีนชนิด mRNA อย่างไฟเซอร์กันหน่อยค่ะวัคซีนไฟเซอร์นะคะ อย่างที่หลายๆคนทราบค่ะ คิดค้นโดยบริษัทไฟเซอร์ร่วมกันกับบริษัทเยอรมันนะคะ ชื่อ BioNTech นะคะ หรือว่าบางคนก็อ่านว่า BioNTech ค่ะ ไฟเซอร์เนี่ยเป็นของสหรัฐอเมริกานะคะ BioNTech ค่ะ เป็นของเยอรมันนะคะ วัคซีนชนิดนี้เป็นการสังเคราะห์สารพันธุกรรมเลียนแบบเชื้อไวรัสขึ้นมา เมื่อ mRNA ถูกฉีดเข้าไปในร่างกายค่ะ ก็จะเป็นการไปกระตุ้นการสร้างโปรตีนส่วนหนามหรือว่า สไปค์โปรตีนนะคะ เหมือนกับโคโรนาไวรัสค่ะ ก็เลยจะทำให้เหมือนร่างกายของคนที่ได้รับวัคซีนเนี่ยติดเชื้อเป็นโควิด-19 นะคะ เมื่อร่างกายเห็นโปรตีนส่วนหนามของไวรัสแล้วค่ะ ก็เลยสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันไวรัสจริงๆขึ้นมาได้ ทุกคนทราบไหมคะว่าวัคซีนไฟเซอร์นะคะ เป็นวัคซีนโควิด-19 บริษัทแรกที่ประสบความสำเร็จในการทดลองเฟส 3 โดยบริษัทเนี่ยประกาศว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพมากกว่า 90% ตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 ได้รับการอนุญาตให้ใช้ในคนที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปนะคะ ฉีดทั้งหมดอยู่ที่ 2 เข็มเช่นเดียวกันค่ะ ระยะห่างเข็มแรกกับเข็มที่ 2 อยู่ที่ 21-28 วัน ส่วนประสิทธิภาพในการป้องกันโควิดหลังจากที่ฉีดครบ 2 เข็มแล้วก็จะสูงถึง 11.3% ในช่วง 7 วันถึง 6 เดือนหลังฉีด นอกจากนี้ประสิทธิภาพในการป้องกันอาการรุนแรงของโรคที่เกิดจากโควิด ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือว่า CDC ค่ะ ให้ประสิทธิภาพสูงถึง 100% ในขณะที่องค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือ FDA นะคะ ให้ไว้ที่ 95.3% ส่วนเรื่องของผลข้างเคียงจากการทดลองในเฟส 3 พบว่าส่วนใหญ่เป็นผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรง กลุ่มอายุน้อยจะพบผลข้างเคียงได้มากกว่ากลุ่มที่อายุมากกว่า 55 ปีขึ้นไป และจากข้อมูลการใช้ฉีดจริงในสหรัฐก็พบว่ามีอัตราการแพ้วัคซีนรุนแรง 4.5 รายต่อ 1 ล้านโดสเพียงเท่านั้นนะคะ ในช่วง 1 เดือนแรกที่มีการเริ่มฉีดนอกจากนี้ค่ะ อย่างที่หลายคนทราบนะคะ ว่าวัคซีนของไฟเซอร์เนี่ยก็ยังมีประสิทธิภาพดีในการรับมือกับเชื้อไวรัสกลายพันธุ์อีกด้วยค่ะ ปัจจุบันตอนนี้หลายประเทศก็ประกาศใช้ไฟเซอร์เป็นวัคซีนหลักนะคะ อย่างในอาเซียนเองก็มีทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สปป.ลาว เวียดนาม และยังมีบางประเทศค่ะที่ใช้วัคซีนอื่นอยู่ในช่วงแรกนะคะ ส่วนไทยเราก็มีการประกาศใช้วัคซีนไฟเซอร์เป็นวัคซีนหลักเพิ่มขึ้นมาอีก1ชนิดเช่นเดียวกันค่ะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ หลังจากนี้ไตรมาสที่ 4 ต้องรอติดตามกันค่ะว่า 20 ล้านโดสของไฟเซอร์ที่จะเข้ามาในไทยเนี่ย จะมีการจัดสรรใครที่มาเป็นลำดับสำคัญในการฉีดวัคซีนกันบ้างนะคะ หรือว่าจะตกไปอยู่ที่กลุ่มคนกลุ่มใดก่อนหรือเปล่า ทีนี้ตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยเรื่องของวัคซีนนะคะ คือเดี๋ยวในวันที่ 29 นี้ค่ะ ย้ำนะคะว่า 29 นี้จะมีไฟเซอร์เข้าไทยมาก่อนค่ะ อยู่ที่ 1.5 ล้านโดส อันนั้นเนี่ยจะเป็นในนโยบายของโจไบเดนนะคะ ที่เขาจะมอบให้กับประเทศต่างๆค่ะ ก็จะมีการนำวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาในไทยนะคะ หลังจากนั้นค่ะจะเป็นการจัดสรรไปให้กับบุคลากรด่านหน้าเป็น booster dose ก่อนนะคะสำหรับล็อตนี้นะคะ 20 ล้านโดสที่จะเข้ามาในไตรมาสที่ 4 ค่ะ ก็เป็นล็อตที่คุณอนุทินชาญวีรกูล เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ บอกว่ารัฐบาลไทยมีการเจรจาจัดหาวัคซีนโควิด-19 เพิ่มเติม ซึ่งทางอธิบดีกรมควบคุมโรคได้ลงนามเอกสารสัญญาจองซื้อวัคซีนกับไฟเซอร์แล้ว เหลือเพียงการตกลงเงื่อนไขและราคาต่างๆ โดยต่อมาค่ะวันที่ 23 มิถุนายน คุณอนุทินก็ได้ให้ความคืบหน้านะคะว่าสำหรับวัคซีนไฟเซอร์ล่าสุดบริษัทแจ้งว่าสามารถส่งวัคซีนให้เราได้ในไตรมาสที่ 4 และยอดการสั่งซื้อ 20 ล้านโดสนี้เป็นยอดที่บริษัทแจ้งว่าจะสามารถจัดสรรให้กับไทยได้ภายในปีนี้ 20 ล้านโดสเนี่ยไม่ใช่แค่ล็อตเดียวนะคะที่จะเข้าไทยมาล็อตใหญ่ๆค่ะเพราะว่าคุณอนุทินได้เปิดเผยนะคะว่าได้ยื่นข้อเสนอไปที่บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยเพื่อสั่งซื้อวัคซีนเพิ่มขึ้นอีก 50 ล้านโดสและคาดว่าน่าจะมีการประชุมหารือถึงแนวทางความร่วมมือในเร็วๆนี้ค่ะอีกกรณีหนึ่งที่หลายคนยังคงติดตามกันอยู่ก็คือเรื่องของคุณหมอบุญที่ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดเผยว่าจะมีการทำสัญญา กับบริษัท BioNTech นะคะ ซึ่งทางด้านของคุณหมอบุญเนี่ยค่ะล่าสุดนะคะก็คือมีการให้สัมภาษณ์กับทางคมชัดลึกนะคะ หมอบุญหรือนายแพทย์บุญวนาสินประธานกรรมการบริษัทธนบุรี Healthcare Group จำกัดมหาชนค่ะ กล่าวนะคะบอกว่ากว่าจะมีวันนี้ไม่ง่าย เพราะปัญหาการนำเข้าวัคซีนโดยภาคเอกชนไม่สามารถทำได้ แต่หลังจากที่รัฐบาลไทยได้กำหนดให้วัคซีนชนิด mRNA ของไฟเซอร์เป็นหนึ่งในวัคซีนที่รัฐจัดหาให้กับประชาชน จึงทำให้บริษัทเอกชนรายอื่นๆ ไม่สามารถที่จะทำสัญญากับบริษัทไฟเซอร์ในไทยได้ เป็นที่มาของการที่ทางบริษัทของคุณหมอบุญเนี่ยจะต้องไปทำสัญญา ผ่านทางผู้ผลิตยาไบออนเทคของเยอรมนีค่ะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตวัคซีนไฟเซอร์เช่นเดียวกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ มีการเปิดเผยออกมาจากทางรอยเตอร์ค่ะ ว่าได้มีการติดต่อไปที่บริษัท BioNTech ของเยอรมนี แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีการทำสัญญากับภาคเอกชนของไทยแต่อย่างใดนะคะ ทีนี้ข่าวล่าสุดที่ออกมาคือหมอบุญย้ำค่ะ บอกว่าให้อดทนรอฟังข่าวดีภายใน 1-2 วันนี้ หน่วยงานทั้งหมดที่เป็นผู้เจรจานำเข้าวัคซีนไฟเซอร์ จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการค่ะสรุปนะคะก็คือล็อต 20 ล้านที่กำลังจะเข้ามาในไตรมาสที่ 4 เนี่ยไม่ได้เป็นของหมอบุญ แล้วก็แยกกันกับ 1.5 ล้านโดสนะคะ ที่ทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนมีการบริจาคให้กับประเทศต่างๆค่ะ และเรายังจะมีการสั่งซื้อเข้ามาเพิ่มอีก 50 ล้านโดสสำหรับไฟเซอร์นะคะ ที่จะกลายมาเป็นวัคซีนหลักชนิด mRNA ในประเทศไทยค่ะติดตามกันให้ดีนะคะ เรื่องของวัคซีนค่ะ ต้องบอกว่าเป็นมหากาพย์จริงๆนะคะ หลังจากนี้มีความคืบหน้าอะไร workpoint Today จะมาสรุปให้ฟังเช่นเคยค่ะ